ครับกลับสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มาพบกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอ่านหนังสือนะครับ เรื่องเสขิยวัตรนะครับ ต้นบัญญัติมารยาทไทยนะครับ เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนานะครับ ของพระราชภาวนาจารย์ พระเดชทัตตชีโวนะครับ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวของเรานะครับ เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย พระราชภาวนาจารย์ พระเดชทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ตำบลคลองสาม อคลอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คำนำพิมพ์ครั้งแรก ในสังคมทั่วไป การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น มารยาทเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมารยาทจะปกปิดความไม่งามต่างๆของร่างกาย และป้องกันการกระทบกระทั่งในหมู่คณะ สำหรับประเทศไทย พระพุทธศาสนามีอิทธิพลอย่างมาก ต่อขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มารยาทไทย สามารถกล่าวได้ว่าพระวินัยในบทนี้ เสขิยวัตร เป็นต้นบัญญัติของมารยาทไทย หลวงพ่อทัตตชีโว ได้กรุณาเทศนาอธิบายถึงพระวินัยบทนี้อย่างละเอียด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ทันที สำนักพิมพ์พรวิการ หนึ่งเก้าแปดแปด สำนึกในพระคุณของหลวงพ่อทัตตชีโวที่ได้อนุญาตให้จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้น สำนักพิมพ์ละวิการ หนึ่งเก้าแปดแปด คำนำผู้แต่ง เรามักเข้าใจว่ามารยาทเป็นเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสังคมเพื่อความงดงาม น่าดู เพื่อการยอมรับเข้าเป็นหมู่คณะเท่านั้นแต่แท้จริงแล้ว มีเบื้องลึกเบื้องหลังลึกซึ้งเกี่ยวกับต้นบัญญัติของมารยาทที่เรายอมรับกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราย้อนมาสำรวจตัวเองเราจะพบว่าในตัวของเรานั้นมีแต่สิ่งไม่งามทั้งสิ้น ของเสียที่ขับออกจากร่างกายทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ไม่น่าพิสมัยทั้งนั้น จึงเป็นปัญหาว่าจะทำอย่างไร ที่จะไม่ให้ความไม่น่าดูเหล่านั้น ไปรบกวนผู้ที่อยู่รอบข้าง เราและจะทำอย่างไรจึงจะป้องกันการกระทบกระทั่งอันเกิดจากความไม่งามของสิ่งเหล่านั้นได้ จากปัญหาเหล่านี้จึงได้มีการบัญญัติมารยาทขึ้น เพื่อเป็นกฎเกณฑ์ ใช้สืบต่อกันมา ซึ่งต้นบัญญัติของมารยาทต่างๆที่เก่าแก่และถือเป็นต้นแบบของมารยาทไทยในปัจจุบันก็คือ เสขิยวัตร ซึ่งเป็นหมวดหนึ่งของพระวินัยในพระพุทธศาสนานั่นเอง ความสง่า ความงามสง่าในศีลาจารวัตรของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยังความเลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้ได้พบเห็น และพระพุทธองค์ทรงอบรมสั่งสอนพระภิกษุสงฆ์ให้มีศีลาจารวัตรอันงดงามเรียบร้อย โดยทรงบัญญัติหมวดพระวินัยเสขิยวัตรขึ้นมาใช้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระสงฆ์ ครั้นพระสงฆ์ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ครั้นพระภิกษุปฏิบัติตามพระวินัยบทนี้แล้ว ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสงบสำรวมงามสง่า ทำให้ผู้ได้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งแต่บรรพบรรบัมพบุรุษไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน พระพุทธศาสนาได้อย่างรากลึกในสังคมไทย จนชาติไทยได้คุ้นเคยกับศีลาจารวัตรอันงดงามของพระภิกษุสงฆ์ จนได้ซึมซับและถ่ายทอดกิริยามารยาทที่นุ่มนวลที่นุ่มนวลนั้นอบรมสั่งสอนลูกหลานสืบทอดต่อๆกันมา เสขิยวัตรจึงเปรียบเสมือนเพชรน้ำหนึ่งที่ทำให้คนไทยเป็นคนพิเศษ มีความน่ารักนุ่มนวล สิ่งเหล่านี้ไม่มีในชนชาติอื่น จึงสมควรที่ลูกหลานไทยในยุคปัจจุบัน จะต้องกลับมาทบทวนฝึกฝนตนอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสมบัติทางวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของเยาวชนไทย พระราชภาวนาจารย์เผด็จทัตตชีโว คำนำ ฉบับจัดพิมพ์พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศชาติบ้านเมืองจะรุ่งเรืองหรือตกต่ำขึ้นอยู่กับแนวทางการดำเนินชีวิต ประจำวันของคนในชาติเป็นสำคัญ ถ้าคนในชาติดำเนินดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องประเทศชาติย่อมประสบความรุ่งเรือง ตามไปด้วยแต่ถ้าคนในชาติดำเนินชีวิตในแนวทางที่ผิดพลาด ประเทศชาติย่อมมีแต่ความหายนะตกต่ำ อาจส่งผลร้าย แรงถึงขั้นประเทศล่มสลายได้ในที่สุด สาเหตุที่ทำให้ชีวิตคนล้มเหลวและประเทศชาติล่มสลายนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าวิบัติสี่ได้แก่ หนึ่ง ศีลวิบัติ คือความล้มเหลวในการรักษาศีล ศีลมี คือความสำรวมกายและวาจาไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น สอง อาจา สอง อาจาระวิบัติคือ ความล้มเหลว ในการฝึกมารยาท มารยาทคือความประพฤติที่ดีงามในการอยู่ร่วมกัน สาม ทิฏฐิวิบัติคือความล้มเหลวในการปลูกฝัง สัมมาทิฏฐิ คือทัศนะ สัมมาทิฏฐิคือทัศนะทัศทัศนคติที่ถูกต้อง ในการดำเนินชีวิตโดยไม่ผิดศีลผิดธรรม สี่ อาชีววิบัติ คือความล้มเหลวในการประกอบสัมมาชีวะ สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีพโดยสุจริต ไม่ผิดศีลผิดธรรม ผู้มีปัญญามองเห็นสาเหตุของความล้มเหลวเหล่านี้ จึงพยายามสุดชีวิต ที่จะหาทางป้องกันความวิบัติ ตกต่ำทั้งสี่ประการนี้ไม่ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตตน และบุตรหลาน อันเป็นที่รักของตน ความวิบัติทั้งสี่ประการ นี้ป้องกันได้ด้วยการฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นประชาชนที่มีคุณภาพ ต่อครอบครัวต่อสังคมต่อเศรษฐกิจต่อความมั่นคงของประเทศชาติ และต่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา วิธีฝึกตนให้เป็นประชาชนที่มีคุณภาพนั้น บรรพชน บำบรรพชนไทยได้เลือกเอาพระวินัยสงฆ์หมวดหนึ่ง ที่ชื่อว่า เสขียวัตรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อและเป็นส่วนหนึ่งในอภิสมาจาร ในอภิสมาจาริกวัตรของพระสงฆ์มาเป็นบทฝึกคุณธรรมในชีวิตประจำวันให้แก่ ชนชาติไทยนับตั้งแต่ครั้ง สร้างชาติบ้านเมืองในยุคโบราณกาลมาแล้ว เพราะเสขียวัตร เป็นบทฝึกพื้นฐานหรือเป็นจุดเริ่มต้น ในการที่จะป้องกันความวิบัติทั้งสี่ได้เป็นอย่างดีดังที่ พระบรมศาสดาตรัสว่า ข้อที่ภิกษุบำเพ็ญธรรม คืออภิสมา จาริกวัตรให้บริบูรณ์แล้วจักบำเพ็ญธรรมของพระเสขะ ศีลอันเป็นข้อบัญญัติให้บริบูรณ์ได้นั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อที่ภิกษุบำเพ็ญธรรมของพระเสขะให้บริบูรณ์แล้วจักรักษาศีล ที่เหลือทั้งหมดให้บริบูรณ์ได้นั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อที่ภิกษุรักษาศีลให้บริบูรณ์แล้ว จักอบรมสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้นั้น เป็นฐานะ ที่จะมีได้ ข้อที่ภิกษุอบรมสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้ว จักเจริญสมาธิ จักเจริญสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้นั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ต่อมาเสขียวัตรนี้ได้รับการสืบทอดมาตามลำดับจนกลายเป็น รากฐานวัฒนธรรมอันงดงาม อันดีงามของประเทศไทยในปัจจุบัน คณะผู้จัดทำมีความเห็นว่าการที่ประเทศชาติบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย จนกลายเป็นความแตกแยกในสังคมนั้นมีสาเหตุเกิดจาก ชาวไทยไม่ได้สมา ไม่ได้สามัคคีร่วมใจ กันป้องกันวิบัติสี่ไม่ให้เกิดแก่บ้านเมืองของเรา การที่จะทำให้ประเทศไทย ผ่านปัญหาความแตกแยกในประเทศนี้ได้ สำเร็จจำเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยในชาติ จะต้องสร้างหลักประกันที่ทำให้ชีวิตไม่ล้มเหลว ประเทศชาติไม่ตกต่ำด้วยการเลิกโทษผู้อื่นแต่หันกลับมา ฝึกฝนอบรม ตามบทฝึกเสขีวัตรร่วมกันเพื่อให้ ทุกคนเป็นประชาชนที่มีคุณภาพ ของประเทศไทยตามเจตนารมณ์ที่บรรพชนได้วางรากฐานไว้ ตั้งแต่ครั้งแรกเริ่มสร้างชาติสร้างแผ่นดินด้วยเหตุนี้ คณะผู้จัดทำ จึงได้กราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ หลวงพ่อตตะชีโว นำต้นฉบับหนังสือเสขียวัตรต้นฉบับมารยาทไทย ซึ่งได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรกไว้เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาจัดพิมพ์ใหม่อีกครั้ง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ชาวพุทธนำบทฝึกจากพระวินัยในพระพุทธศาสนามาช่วยกันแก้ไขประเทศชาติบ้านเมืองให้เกิดความสามัคคีปรองดอง ผ่านพ้นวิกฤตความแตกแยก ผ่านพ้นวิบัติสี่ของประเทศสามารถนำความสงบร่มเย็น ของพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนากลับคืนสู่สังคมร่วมกัน เพื่อทำให้ ความองอาจสง่างามของประเทศไทยปรากฏขึ้นในสายตาชาวโลกอีกครั้ง คณะผู้จัดทำ กองวิชาการอาสมบัณฑิต ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สารบัญ เสขิยวัตร ต้นฉบับมารยาทไทย หมวดที่หนึ่ง สารูป หมวดที่สอง โภชนะปฏิสังยุต หมวดที่สาม ธรรมเทศนาปฏิสังยุต หมวดที่สี่ ปกิณกะ เสขีวัตรเปรียบเหมือนเพชรน้ำหนึ่ง ที่ทำให้คนไทยเป็นคนพิเศษ มีความน่ารักนุ่มนวล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีในชนชาติอื่น จึงสมควรที่ลูกหลานไทยในยุคปัจจุบันจะต้องกลับมาทบทวนฝึกตนเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของชนชาวไทย เสขีวัตร ต้นบัญญัติของมารยาทไทย เรื่องที่นำมาฝากในวันนี้คือบ่อเกิดของมารยาทไทย เราสงสัยกันมานานว่ามารยาทไทยตลอดจนขนบธรรมเนียมที่เราใช้กัน เราได้มาจากไหนกันแน่ ซ้ำยังแตกต่างไปจากชนชาติอื่นรอบๆบ้าน แต่ว่ามีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา แล้วเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลก ก็พบว่า มารยาทและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยได้มาจากพระพุทธศาสนานั่นเอง มารยาทไทยที่พูดในวันนี้ เป็นการยกเอาหมวดพระวินัยหมวดหนึ่ง ในวินัยของสงฆ์เรียกว่า หมวดเสขิยวัตรว่าด้วย มารยาทอันงดงามของพระภิกษุ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำมาจากมารยาทกษัตริย์ เพราะพระองค์เป็นเจ้าชายในราชวงศ์สักยะของกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะมาก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนำมารยาทกษัตริย์ที่ดีงามมารวมกับมารยาทของนักบวชที่ดีงามในยุคนั้น ซึ่งพระองค์ได้พิสูจน์แล้วว่าดีจริงแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติม มาบัญญัติเป็นมารยาทของภิกษุจากนั้นได้กลายมาเป็นมารยาทของชาวไทยเราด้วย ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจเสียก่อนว่าทำไมต้องมาฝึกมารยาทกันว่ากันจริงๆตามหลักขั้นพื้นฐานแล้วแล้วก็ หนึ่ง เพื่อปกปิดความไม่งามในร่างกายของเรา สอง เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกัน ในตัวของเรานี้ไปดูเถอะไม่ว่าของแข็งของเหลวไม่ว่าอากาศไม่ว่าลมที่ออกจากตัวเราแม้ที่สุด เสียงที่ออกจากตัวเราจริงๆแล้วไม่น่ารักสักอย่างจริงๆแล้วน่าสะอิดสะเอียนทั้งนั้นแหละ น้ำที่ออกมาจากตัวเราเช่นน้ำมูก มันน่าจะดู ซะเมื่อไหร่ น้ำลายงี้ลองใครบ้วนน้ำลายให้เรากินสักถ้วย จ้างก็ไม่เอาเคืองตาย เห็นจะพอดูก็ได้แต่น้ำตาของบางคน ดูมันสวยดีหรอก หยดยังกะน้ำค้าง แต่พอเข้าไปใกล้ไม่ไหว ยิ่งน้ำปัสสาวะเลิกพูดกัน นี่ของเหลวออกจากร่างกาย เอาเข้าจริงๆจังแล้ว น่าสะอิดสะเอียน ของแข็งออกจากร่างกายยิ่งไม่ต้องอธิบายละนะ ของตัวเองยังรังเกียจน่าน่ารังเกียจรำคาญ ออกมาแล้วต้องรีบล้างรีบเช็ด กลิ่นที่ออกจากตัวเราไม่มีดีเอาเถิด พอเหงื่อออกจาก เหงื่อออกแล้วต้องหาน้ำอบน้ำหอมมาชโลม กันเอาไว้ไม่งั้นกลิ่นไม่ดีในร่างกาย เป็นต้องรบกวนชาวบ้าน สีตัว กับเรานี่มันก็เหมือนกัน ไม่ดียิ่งพอโกรธ หน้าเขียว หน้าดำปากสั่น หน้าเป็นผีเลย เสียเลย เป็นยักษ์ไปเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวของเรานอกจากคุณธรรมแล้ว จะเอาของดีๆหายาก ทั้งเนื้อทั้งตัวเรานั้น มันมีของไม่ดีอย่างนี้ ถ้าเราไม่ระวังก็ไปก่อความรำคาญให้ชาวบ้าน เมื่อก่อความรำคาญเข้าไป ใครจะรักความน่ารักหมดไปเลย แม้ไม่ได้ทำอะไรหรอก นั่งอยู่เฉย แต่นั่งไปร่วม ไปท้อง แต่ไปนั่งไปไปท้องมันร้องจ๊อกจ๊อก ไปคนข้างๆก็รำคาญรำคาญ นี่เสียงออกจากตัวเรา มันไม่ใช่เสียงที่ไพเราะอะไร บางคนยิ่งเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เราไม่อยากเข้าใกล้หายใจเข้าหายใจออกเสียงดังคลืดคลาด ยังกับเสียงแมวโกรน ยิ่งบางคนไม่ใช่แมวโกรนหรอก นอนกรนเสียงยังกับลงสีไฟ คืดคาดคืดคาด เสียงที่ออกจากตัว กลิ่นที่ออกจากตัว ของแข็งที่ออกจากตัว ของเหลวที่ออกจากตัว ของที่จะออกจากตัวเรานี้ ไม่ต้องมากหรอก อาหารตั้งโต๊ะแหมน่ากินหอมเชียว ตักใส่บาตรเคี้ยว สามถึงสี่ ทีคายออกมาใหม่ แล้วบอกให้ตักเข้าไปอีกทีสิ ไม่เอาแล้ว กลายเป็นสิ่งที่ไม่น่ากิน ไม่น่าดู นี่คือตัวของเรา เพราะฉะนั้น ที่ ส่องกระจกทุกวันทุกทุกวันว่าแฮมฉันนี่มันสวย วนอยู่หน้ากระจกห้ารอบ สิบรอบ ห้ารอบสิบตลบนะ หลงตัวเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงมองทะลุปุโปร่งหมดเลย ทรงบัญญัติมารยาทให้ภิกษุ หมวดหนึ่งเรียกว่าเสขียวัตร เพื่อป้องกันความน่าสะอิดสะเอียนในตัวของเราให้หมดไป แล้วก็ในเวลาเดียวกันช่วยส่งเสริมบุคลิก ให้ดี น่าเคารพขึ้นมาอีก หมวดธรรมหมวดนี้ต่อให้กลายเป็นพื้นฐานของมารยาทไทย ฉะนั้นวันนี้ เรามาศึกษา เสขิยวัตร เพื่อว่าถ้าเรามีข้อบกพร่องอะไรในตัวเรา จะได้รู้และแก้ไขทัน บางคนทำงานก็เก่ง จะพูดจาก็เพราะ พรรคพวกเพื่อนฝูงก็รักในเชิงของการทำงานในการพูดจา แต่ว่าพอถึงเวลากินข้าว มีงานเลี้ยง เขาไม่เคยชวนเราไปเลย เราก็ อดจะนึกเคียงไม่ได้ อะไรกัน ทีงานหนักมาตามเรา ทีจะกินไม่มาตาม ชักโมโห อ๋อ แท้จริงมารยาทในการรับประทานอาหารของเรานี่มันแย่จริงๆ กินแล้วเหมือนหมูกิน เขาเลยไม่เชิญไป เอ๊ะ เรานี่ความรู้ก็ดี ความสามารถก็ดี แต่ว่าทำไมล่ะ พวกเพื่อนๆไม่รัก เราเข้าไปคุยกับเขาทีไรนี่หนีทุกทีเลย อ๋อ กลิ่นตัวของเรามันแรง จริงๆแล้ว เวลาพูดน้ำลายมันกระเซ็น ฟอดเดียว เพื่อนทนไม่ไหวจริงๆ หนีหน้าหมด อะไรๆก็ดีหรอก ถ้านั่งก็ดี ถ้ายืนก็ดี แต่เวลาเดิน เสียบุคลิกหมดไม่น่าดู เดินขาทางทาง มาวิ่งรอดได้สบายสบาย เพื่อแก้ความไม่น่าดู ควรมาศึกษา เสขิยวัตร ซึ่งมีอยู่สี่หมวดด้วยกัน ทั้งที่เป็นของภิกษุ แต่จะขยายความให้เห็น แนวทางว่าจะนำเอามาใช้กับประชาชนได้อย่างไร หมวดที่หนึ่ง สารูปว่าด้วยธรรมเนียมที่ควรประพฤติ เวลาเข้าบ้านตาม ธรรมดาพระก็อยู่ในวัด แต่ถึงเวลาจะเข้าบ้านประชาชน ไปในหมู่บ้านต่างๆ ควรจะปฏิบัติอย่างไร เรื่องนี้ เรา จะมาใช้ปรับปรุงตัวเรา เอง เวลาเราอยู่บ้านเราจะทำตัวยังไงก็ได้ แต่ออกนอกบ้านจะต้อง ทำอย่างไรบ้าง เอามาเปรียบเทียบกับ พระภิกษุ หมวดที่สอง โภชนะ ปฏิสังยุตว่าด้วยธรรมเนียมในการรับบิณฑบาต และในการฉันอาหาร ซึ่งจะเอามาปรับใช้ มารยาท ในการรับประทานอาหาร หมวดที่สามคือธรรมเทศนาปฏิสังยุตว่าด้วยธรรมเนียมของการแสดงธรรม ถ้าพูดอีกทีก็คือวิธีที่จะอบรมลูกๆหลานๆหรือตักเตือน คนให้ ได้ผลอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้ควรที่จะอบรม ลูกหลาน อบรมลูกหลานไม่ค่อยได้ผล ศึก ศึก ศึกษาเสียว่า พระท่านทำอย่างไรควรเตือนเพื่อน พรรคพวกเพื่อนฝูง เตือนลูกน้องไม่ค่อยได้ผล มาดูซิว่าพระท่านทำอย่างไร แก้ไขเสีย แล้วเราจะได้ดูตามนั้น บทที่สี่ ปกิณกะ ว่าด้วยธรรมเนียมในการถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ ท่านสอนหมดนะ ก็ขออภัยไม่มีศาสดาที่ไหนในโลกหรอก จะมาสอนศิษย์ว่าการถ่ายอุจจาระ เธอควรทำอย่างไร จะถ่ายปัสสาวะ เธอควรทำอย่างไร ไม่มีศาสนาใดในโลกสอน แต่พระพุทธเจ้าสอน สอนละเอียดด้วย ซึ่ง แน่นอนก็กลายมาเป็นธรรมเนียมในการใช้ห้องน้ำห้องท่าในการรักษาความสะอาดบ้านเรือนของเรา รวมไปในนั้น ด้วย โอเคครับ วันนี้ ก็พอสังเขปนะครับ กับการอ่านหนังสือเสขิยวัตรต้นบัญญัติของมารยาทไทยนะครับ ที่เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวของเรานะครับ วันนี้ก็กลับลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ